ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ยินดีต้อนรับ ภาควิชาเรามีอะไรที่ดีกว่าที่คิด เดี๋ยวตามไปดูครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูว่าภาควิชาคอมพิวเตอร์มเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับเขาเรียนอะไรกันบ้างทำไมคนถึงได้อยากเข้ากันเยอะเลย ไปไปดู
แต่รู้ยังว่าเขาไม่ได้เขียนแค่โค้ดอย่างเดียวนะ เขามีเรียนอีกหลายอย่างเลย
บางวิชาเราให้นิสิตทำงานกลุ่ม ทำโปรเจกต์จริง เพื่อให้คิดวิเคราะห์และ present เหมือนทำงานจริงๆเลย
อืมตอนเรียน Software Construction เนี่ยคิดว่าสบายนะ แต่สรุปอะคือเหมือนเรียนฝึกเป็นแบบ Developer ย่อมๆเลยอะ
ใช่ พอแบบว่าทำโปรเจกต์เสร็จเนี่ยนะอืมคือภูมิใจในตัวเองแบบสุดๆเลยอะ
อาจารย์ก็ใจดีมากครับ ถามอะไรก็ตอบได้หมดเลยครับ บางคนก็เทพมากๆ บางคนก็คุยสนุกมากๆเลยครับ
ถ้ามีไอเดียอยากจะทำเว็บ ทำแอป ทำเกม หรือคิดอะไรสนุกสนุกก็มาคุยได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจเลย
ปีหนึ่งก็จะเป็นพวกวิชาพื้นฐานอย่าง programming แล้วก็มีคณิตพื้นฐานอย่างเช่น Calculus แล้วก็
ถอนครับ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับ บางคนรอด บางคนร่วง ถึงแม้ว่า Cal เนี่ยจะขึ้นชื่อว่ายากสุดๆเลย แต่ก็ไม่เกินความสามารถของน้องๆแน่นอนครับ
ปีหนึ่งนะครับ จะได้เรียนพื้นฐานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมต่างๆ Python C C plus plus แล้วก็ยังได้เรียนกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
แถมปีสองนะครับก็ได้มีวิชา Data Structure and Algorithm ได้ลองสร้างโปรเจกต์จริงๆ ด้วยภาษา Java แล้วก็เรียนรู้เรื่องของสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
ที่นี่เราไม่ได้สอนแค่การเขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะ เราสอนวิธีการคิดวิเคราะห์และการทำงานเป็นทีมด้วย วิชาที่นี่ก็เลยออกแบบให้เน้นเรื่องของการลงมือทำไม่ใช่แค่นั่งฟังอย่างเดียวนะ
ทีนี้เราก็จะเข้าใจแล้วว่าการเขียนโปรแกรมใหญ่ๆเป็นยังไง การโค้ดเป็นระบบ การโค้ดเป็นทีม และการทำโปรเจกต์ร่วมกันด้วย
และปีสามนี่แหละครับที่สนุกเพราะว่าเราจะได้เลือกเรียนวิชาที่เราชอบแล้วไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Mobile App Web Dev หรือว่า Security ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อะไรพวกนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ปีสามเนี่ยแหละเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะไปทางไหนกันดี
ปีสี่ก็คือต้องออกไปเจอโลกจริงๆเลยค่ะ ทุกคนต้องไปฝึกงานที่สหกิจและทำโปรเจกต์จบด้วย
ถ้าไปสหกิจก็คือได้ฝึกงานจริงๆเลย ได้ทั้งประสบการณ์และก็ได้ทั้ง connection
ส่วนโปรเจกต์จบเนี่ยก็ทำจริงเหมือนกันนะ บางคนทำแอป ทำเว็บ ทำเกม แล้วบางอันเนี่ยก็เอาไปต่อยอดเป็นสตาร์ทอัพได้ด้วย
ถ้าพวกคุณอยากสนุกกับการเรียนรู้ที่นี่พร้อม support พวกคุณทุกคนนะคะ
ถ้าใครกำลังหาที่เรียนที่ท้าทาย แต่ก็อบอุ่น และมีคนพร้อมช่วยเหลือทุกย่างก้าวนะครับ ก็ต้องมาที่นี่แหละครับ